ร.ร.4 ที่ใช้ส่งเป็นไฟล์อัปโหลด กับที่ใช้ส่งแบบเอกสารไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับผู้ที่มี Account ในการอัปโหลด ร.ร.4 แล้ว ไฟล์ Excel ที่ใช้จะต้องมีรูปแบบตามภาพนี้ค่ะ จะต้องเรียงกันไปเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่เข้าพัก เวลาเข้า ห้องพักเลขที่ อันนี้ต้องกรอกนะคะ อันนี้จะเป็นชื่อสกุลไทยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ต้องมีสัญชาติ ถ้าเกิดเป็นใน ร.ร.4 ที่ส่งแบบเอกสารเนี่ย สัญชาติเนี่ยก็คือจะขึ้นเป็นชื่อของประเทศนั้นขึ้นมาเลยนะคะ แต่ในไฟล์ที่ส่งแบบอัปโหลดมันจะเป็นตัวเลขค่ะ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้เนี่ยทางกรมเขาก็จะมีคู่มือให้นะคะ ว่าประเทศอะไร ประเทศอะไรเป็นรหัสอะไรตามนี้นะคะ อย่างอังกฤษก็ 1 ถ้าอย่างของไทยก็คือเป็น 99 ค่ะ จากนั้นนะคะก็ต้องมีเลขบัตรประชาชน หรือว่าถ้ามีพาสปอร์ตก็คือต้องมีเลขพาสปอร์ตด้วยนะคะ ส่วนช่องที่เหลือนะก็คือจะเป็นรหัสทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับผู้ที่ทำเองนะคะ ก็ต้องมานั่งดูในคู่มือของกรมว่าประเทศอะไรรหัสอะไรนะคะ แล้วก็ต้องใส่ให้ถูกต้อง แต่สำหรับผู้ที่ใช้ Guest Profile เนี่ย ตัวเลขเหล่านี้คือจะขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยค่ะ ไม่ต้องกรอกเอง แล้วก็ไม่ต้องกลัวกรอกผิดด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจ Guest Profile โปรแกรมทำ ร.ร.3 ร.ร.4 และตม.30 อัตโนมัติ สามารถติดต่อได้ตาม contact ท้ายคลิปนี้นะคะ